เดี๋ยวเราตักให้ลูกกิน
แม่ลาบหมูมาย่างลาบเป็ดนะแม่
ยังไม่ทำ
อ๋อ
กินข้าวไข่เจียวก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ยังไม่หิว
หนูจะกินลาบหมูไหม
กินเดี๋ยวพ่อ
ลาบหมูเขาไม่ได้
ไม่ไม่
ลาบหมูทำไหมไม่ทำ
เราไม่ทำเราก็ทำเองก็เนาะ
ก็จะไปพูดวาย
ไข่เจียวอ่ะไข่เห็ด
เขาไม่ได้สับไม่มี
ไม่ต้องหรอกลาบสามชั้นนี่
ไม่มีไม่มีแล้วก็กินไปลูก ไข่เจียวลองท้องก่อนไหม เอาไหม
ยังยังยัง ไข่เจียวเปล่าไข่เจียวไหนอะแม่
ไข่เจียวเนี่ยไข่เจียวเปล่าๆ
เจียวเปล่าไป
เอาได้นะ
เออเออไปทำให้ใครทำอ่ะแม่
เออใครจะพูดกินเนี่ย
เราตามไปแล้วแม่
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมา โอ้ย พี่โอ๊ต
เขามีอยู่เลยล่ะเดี๋ยวไปนั่งไปนั่งไปเดี๋ยววุ่นวาย ไปนั่งไปนั่งหรือแม่ทำให้
เดี๋ยวไปดูเขาเห็ดไข่เจียวก่อนได้เห็ดกินแม่ ไม่ได้บอก อ้าว รอก็รอกู นะฝากถือกล้องไข่ทั้งนี้เข้ากับน้ำคอนเดอร์ ขาดกล้องไม่ได้นะขาด แม่นไม่ถ่ายกูต้องโอ้ว่านั่ง นี่ครับ ทางกล้องเลยยังวะเนาะ
แม่ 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 ตาอันคือ มันเห็นอยู่ไหม
หาปีย้อนหลัง หาปีย้อนหลัง
นี่ไงน้องดูกินได้ น้องกินน้ำพริกกะปิด้วยแล้วตัวเองโตจะเป็นหนุ่มแล้วไปก็ไปกินเขา
แล้วทำไข่เจียวให้แม่
ในครัวอาต่อยอาต่อยอาต่อยทำอาต่อยทำอร่อยอร่อยที่สุดในโลก กินคำเล็กๆข้าวอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ ไม่ปวดหัวเหรอ
น้องเมย์เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง ปวดหัวเหรอลูก
เป็นไข้แล้วรู้รสไหม กินข้าวรู้รสไหม หายหายใจได้กลิ่นไหม แต่กินไม่ค่อยรู้รส เอาน้ำพริกกะปิไหมกินข้าวด้วย
กินอยู่แม่ครับ
ต้มยำไก่ เนี่ย
ทำไมมันปวดตัว
เสื้อเสื้อผ้าเธอเอาเอาไปไว้ไหน
ไปแห้งกับพี่
ไม่เอาไปตากที่ไหน
หลังบ้านมันมีราวของไอ้อ้วนมัน
อ๋อ
มันบอกว่าปวดตัวแต่ว่า ได้กินได้กินแต่ว่าไม่ค่อยรู้รสกับข้าวไม่ใช่โควิดแล้วหรอ แต่มันไม่น่านั่นหรอกเพราะมันเป็นพืช
นางไก่มันจะกลับไปที่ละ เออ
ไม่เป็นไรหรอก
ล่ามใจนิติการยาว พอลูก เดี๋ยวรอกินลาบเป็ดเขา
อืม ไม่ว่าเราเมย์
อะไรอีกไหม
เอาแล้วเอาลาบเป็ดมา
เอาละไปก็ยังไม่เสร็จ
มันยังไม่เสร็จ มันมีต้มไก่ด้วย
ต้มไก่ก็กินอีกมื้อหนึ่ง
อย่าไปหานั่งหมดจะ มันนั่งไก่
ทำไมพ่อมีแต่ไม่ให้ อ่ะกินข้าวละ อะไร โอ้ไปกินไปกันทำงานยังไง
เฮียสายโอสมัครงานใหม่แล้วเหรอ
เออกินไป
มันไม่ยิ้มหรอกลาบเป็ด
เอาเอาเอาข้าวเอาอีกไหมเอาอะไรมาเอาคืนไหมแม่หรือไม่
ข้าวพอแล้วลาบเป็ดอย่างเดียว
เอาแล้วนะโอเคลาบเป็ดยังไม่เสร็จ
ต้องซื้อ อืม ใช่ไหม นี่มัน โอ้ยเดี๋ยวทางให้หนัง เดี๋ยวโดนเดี๋ยวแบนอีก เดี๋ยวก็ตัดคลิปเอา ไอ้แบน
บอกครับผมไม่บอกว่าที่เลย ไก่เพิ่นอ่านพร้อม ผมก็บอกว่าในผมอยู่เสิร์ฟ ผมก็สิอยู่เสิร์ฟผมบอกว่า แต่ว่าเราไม่เปิดเราสิมาอยู่ เขาก็ถามเราไม่เปิด
อืมอันนี้อัน อันนี้เอาเอามาทำอันนี้เอามาทำ อ๋ออันนี้เอามาทำ โอเคอันนี้เอามาทำอะไรอันนี้เอามาทำอะไรเอามาทำโอ้ วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์อะ อืม มาปิดเทอมแล้ว เดือนหลังนี่ยังไม่มา เก้ามิถุนายน วันไหลที่ตลาดจะเล่น อืมแมนยังไม่สงกรานต์เลย โอ้แมนดิ
เขาบอกให้มานั่งนี้
เออว่าเรามันสายแล้วพ่อ
ตอมหูตอมตา
อืม ดูกันมาหมด เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราเอาต่อนะ